อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
ครับ ปิ๊กมาเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือช่วงอู้จ๋าวันนี้นะครับ ยังเกริ่นไว้ต้นรายการ
เจ้า
กับกิจกรรมตี้น่าสนใจเรื่องของตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน อันนี้ผมได้ยินมาตั้งแต่ละอ่อนละ บ่เกยกึ๊ดจะไปแข่งเลย <laughs> เพราะว่าบ่ก้อยได้อ่านสารานุกรม
<laughs> จะมีก๋านแข่งขันจะอี้มาต่อเนื่อง แล้วก็แข่งมาโดยตลอด น่าสนใจ๋ขนาดนักเลยนะเจ้าคุณผู้ชม เปิ้นจัดมาต่อเนื่อง เตื้อนี้เป๋นเตื้อตี้ 27 แล้ว วันนี้สองท่านตี้จะได้มาอู้จ๋ากับเฮาในรายก๋าน ต้อนฮับท่านแรกเลยนะเจ้า ไลออน ภาวินี อินทสิทธิ์เจ้า ประธานฝ่ายสารานุกรมไทย พื้นที่จังหวัดเจียงใหม่และแม่ฮ่องสอน ปี๋บริหาร 2566 ถึง 2567 นะเจ้า
ครับ
แหมนึ่งท่านเจ้า ต้อนฮับทางด้านของไลออน อุไรวรรณ รัตนธรรมเจ้า เลขานุการการจัดการแข่งขันตอบคำถามจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ครั้งตี้ 27 ปี๋บริหาร 2566 ถึง 67 ในพื้นที่จังหวัดเจียงใหม่และแม่ฮ่องสอนเหมือนกั๋น สวัสดีทั้งสองท่านเจ้า
สวัสดีครับ นะครับ
นะ ม่วนเน่อ ตี้จริงแล้วอะ ก๋านแข่งเนี่ย
อันนี้คือปกติเนี่ยต้องบอกว่าการจัดกิจกรรมตอบคำถามต่างๆ เนี่ย ผมค่อนข้างสนใจ แต่ว่าความสามารถมันบ่ถึง <laughs> มันไปบ่ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าเป๋นกิจกรรมตี้จัดมาต่อเนื่อง 27 ครั้งแล้ว
เจ้า เนาะ คือบางคนเนี่ยอาจจะฮู้อยู่แล้วว่าเปิ้นมีก๋านจัดก๋านแข่งขัน ลูกหลานอาจจะได้ไปแข่ง
เจ้า
นะเจ้า แต่บางคนก็ ฮะ เปิ้นมีแข่งตวยกา บ่เกยฮู้เลย เริ่มต้นของก๋านจัดก๋านแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทย เริ่มมาได้จาใดเจ้า
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำไลออนนิดนึงนะคะ เพราะว่า ครับ ไลออนเป็นองค์กรที่ดำเนินการจัดการแข่งขัน เจ้า สารานุกรมนะคะ โดยพันธกิจของกิจกรรมไลออนเราเองเนี่ย ก็จะมีในด้านกรอบการทำงานนะคะ ทางด้านสิ่งแวดล้อม ด้านเยาวชน มนุษยชน แล้วก็ภัยพิบัตินอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของความหิวโหย
ครับ
มะเร็งในเด็ก
เจ้า
เบาหวานนะคะ เจ้า อันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมสาธารณกุศลที่สโมสรต่างๆ ทำกิจกรรมนะคะ
ครับ
และในโครงการการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ก็เป็นโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนะคะ
ครับ
พระองค์ทรงอยากให้เยาวชนรักการอ่าน ฉะนั้นโครงการการจัดพิมพ์หนังสือสารานุกรมที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นมีนักวิชาการต่างๆนะคะ ได้รวบรวมข้อมูลอันเป็นประโยชน์ ถ้าเรียกง่ายๆ ก็คือ Encyclopedia ไทย
ครับ
ซึ่งมันจะมีแขนงต่างๆนะคะ
เจ้า
ในเรื่องของสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ คณิตศาสตร์นะคะ เป็นแหล่งความรู้
ครับ
ที่จะทำให้เยาวชนเนี่ยได้พัฒนาเพิ่มพูนความรู้มากขึ้นนะคะ
เจ้า
ครับ
ค่ะ และเมื่อครั้นที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ได้โดยเสด็จตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ครับ
ไปตามโรงเรียนห่างไกลต่างๆ ก็ได้ไปเยี่ยมชมห้องสมุด ซึ่งห้องสมุดเหล่านี้ก็จะมีหนังสือสารานุกรมอยู่
เจ้า
แต่พระองค์ก็ทรงปรารภว่า เอ๊ะ เราจะทราบได้ยังไงว่าเด็ก
อ่าน
อ่าน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโครงการการจัดการแข่งขันเพื่อชี้วัดผล
ครับ
ตรงนี้ก็ได้เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาค่ะ
แสดงว่าจัดการแข่งขันนี่จัดมาเมินแล้ว จัดกู้ปี๋ก่อครับ 27 นี่ก็คือจัดกู้ปี๋เลยหรือว่าอย่างใดครับ
เจ้า โครงการจัดทุกปี๋ค่ะ คือเราเริ่มโครงการตอบคำถามตั้งแต่ปี 2527 อี้นะเจ้า
ครับ
คือโครงการดำเนินมาถึง 29 ปี๋ละนะเจ้า แต่ว่าปี๋เนี้ยเป๋นก๋านแข่งขันครั้งที่ 27 เพราะว่ามันเว้นช่วงโควิดไป 2 ปี๋ ก็คือปี๋ 2563 2564 นะเจ้า แล้วก็
ครับ
เริ่มมาแข่งอีกครั้งหนึ่งก็คือปี๋ที่ผ่านมาปี๋ 65 แล้วก็ปี๋นี้ก็เป๋นปี๋ตี้ 27 เนี่ยเจ้า
เจ้า ครับ นี่คือตั๋วอย่างนะเจ้าคุณผู้ชมอย่างเล่ม
แม่นแล้ว
นะครับ
ขออนุญาต
ได้เลยเจ้า
อันเนี้ยเจ้าคุณผู้ชม คือเฮาต้องย้อนกลับไปว่า
อันนี้ก็ได้
เฮาเกยหันก่อ
อันนี้ผมเคยหัน
เคยหันก่อ
อันนี้เคยหันแต่ว่าอยู่ในห้องสมุด
เจ้า
อยู่ในห้องสมุด
อยู่ในห้องสมุด แต่บ่ได้อ่าน <laughs> อยู่ตรงไหน
นี่ไง อยู่ตรงไหน เปิ้นเลยมีก๋านแข่งขัน เพื่อตี้จะชี้วัด
แม่น
ว่าละอ่อนอ่านก่อ คุณผู้ชม อันเนี้ยนะเจ้า เป๋นหนังสือตี้ห้องสมุด
ครับ
เฮาต้องอู้จาอี้ว่าละอ่อนต่างจังหวัดจะใกล้ชิด
เจ้า
จะได้เห็นนัก เพราะว่า
ครับ
ห้องสมุดโรงเรียนเนี่ยจะมี แล้วเฮาจะได้ฮับมาทุกเล่ม
ครับ
เสมอ เรื่อยๆ
เจ้า 42 เล่มแล้วค่ะ
ในทุกๆ ครั้งตี้มีก๋านจัดทำเล่มใหม่ขึ้นมา
เจ้า
ครับ
อย่าพอเข้ามาในข้อมูลแล้วคุณผู้ชมกึ๊ดดูเต๊อะ รายละเอียดเหมาะ บ่ใจ้ว่าหันเป๋นเล่มจาอี้ น่าเบื่อ บ่เห็นน่าสนใจ๋
ต้องผ่อข้างในพ่อง
ต้องดูตังใน เพราะว่าแต่ละเล่มเนี่ยข้อมูลอัปเดตตลอด เป๋นเรื่องใหม่ๆ เสมอๆ นะ
แปลว่า 29 ปี๋เนี่ยก็คือพิมพ์ต่อไปเรื่อยๆ เล่ม 1 เล่ม 2 อันนี้คือ 41 เล่ม 42
ตอนนี้มี 40
42
ปัจจุบันเนี่ยเล่มที่ 43 ของปี๋นี้ที่ผลิตมาเจ้า
ครับ
มีเล่ม 43 นี่จะเป็นเรื่องความรู้ใหม่ๆ อะค่ะ
ครับ
ในคำศัพท์หรือว่าคำบัญญัติใหม่ๆ
เรื่องกัญชา กัญชง ประเพณี 12 เดือนของชาวมอญในประเทศไทย
แล้วก็
แล้วอย่างเล่มอย่างนี้ล่ะครับ
เล่มนี้ก็เป็นเล่มล่าสุด
คือเป็นเนื้อหาเดียวกันก่อครับ หรือว่าขยายออกมา
ตั๋วเล่มแรกเนี่ยจะเป็นฉบับเสริมการเรียนรู้เจ้า อันนี้ก็คือเป็นเล่มล่าสุดเหมือนกัน เป็นเล่มเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไทยเจ้า
ครับ ก็คือแยกหมวดออกมา
แม่น
ใช่ค่ะ
โอ้ นะครับ
เหมาะเลย
คือเจ้า
แยกประเภท แยก
ผู้ชม หมวดหมู่ ผ่อตังในเหียน้อย
เจ้าตอนนี้เราเป็นภาพสี
อย่างเงี้ยครับ อันนี้พิมพ์กระดาษอาร์ตมันนะครับ
ใช่
80 บาท
แล้วก็โอ้โห
ค่ะ ราคาไม่สูงนะคะ
เท่าไหร่ครับ 80 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชม
ใช่
ค่ะ
ความฮู้เนี่ยเยอะมาก
น่าสนใจมากครับ
ตี้จริงเนี่ยอยากหื้อคุณผู้ชมได้อ่าน ได้อ่าน
จ้ะ
เพราะว่าตี้จริงมันคือตี้สุดของหนังสือตี้มีคุณค่าของเฮา สารานุกรมไทยนี่นะเจ้า เปิ้นจะแบ่งเป๋นส่วนเนี่ยคุณผู้ชม อันนี้คือส่วนเด็กเล็ก ตั๋วหนังสือจะใหญ่
ครับ
แม่นละ
ตั๋วหนังสือจะใหญ่กว่าเปิ้น เพราะว่าละอ่อนจะอ่านง่าย แล้วพอเปิดมาแหมสักหน่อยจะเป๋นเนี่ย ส่วนเด็กกลางเนี่ย
โตขึ้นมาหน่อย
โตขึ้นมาแหมน้อย เอาเต๊อะคุณผู้ชม รายละเอียดเดี๋ยวว่ากั๋น วันนี้เฮาอู้เรื่องของก๋านแข่งขัน
แต่ว่าเอามาหื้อผ่อก่อนจะได้ฮู้ว่ามันเป๋นอย่างใดนะครับ
แม่นเจ้า แล้วอู้เถิงในเรื่องของก๋านแข่งขัน ด้วยไลออนก็เป๋นหน่วยงานตี้เฮาดูแลรับผิดชอบในเรื่องนี้ เจ้า มาโดยตลอด ฮับผิดชอบมาโดยตลอด จัดแข่งตลอด จัดอย่างดีตวย อย่างตี้บอกสุดยอดแต๊ๆ อันมีละอ่อนหื้อความสนใจ๋นักก่อเจ้า สำหรับก๋านแข่งขันในแต่ละเตื้อเจ้า
โอ้ แต่ละปี๋เนี่ยก็คือโรงเรียนก็ประมาณ 200 กว่าทีมอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาแข่ง เราแบ่งเป็นระดับประถม ระดับมัธยมอย่างนี้นะคะ ค่ะ ทุกปี๋ อย่างบางปี๋ก็คือมีถึง 250 ทีม อาจจะคือค่อนข้าง คนสนใจค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นมันจึงมีการจัดแข่งขันแบบแบ่งเป็นระดับจังหวัดที่ว่าไปคัดเลือก
ครับ
ทีมที่เก่งๆ แต่ละจังหวัดเพื่อไปแข่งขันในระดับภาค เราจะแบ่งเป็นสามระดับเนี่ยค่ะ
ครับ
ระดับจังหวัด ชนะจังหวัดห้าทีมเข้าไปแข่งในระดับภาค ระดับภาคเอาสามทีมเข้าไปแข่งระดับประเทศเนี่ยค่ะ
เจ้า
ค่ะ เพื่อชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จ
โอ้โห
พระกนิษฐาธิราชเจ้า เจ้า
เจ้า คือชิงถ้วยพระราชทานพระเทพเนาะ อันแสดงว่าในแต่ละจังหวัด แต่ละเขต แต่ละพื้นที่จะต้องคัดเลือกก่อน
มีการแบ่งด้วย
มีการแบ่ง
ค่ะ
อย่างของเฮาตี้ดูแลเจียงใหม่แม่ฮ่องสอน คือเฮาก็ดูแลสองจังหวัดนี่ก่อเจ้า หรือว่าจะใด
อ๋อ ก็คือสองจังหวัดมีการแข่งแล้วก็คัดไปในระดับภาค ระดับภาคต่อไปอะครับ
เจ้า เพราะว่าคือแม่ฮ่องสอนมันจะค่อนข้างพื้นที่ห่างไกลหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็เลยมารวมแข่งกับที่เชียงใหม่อะค่ะ ได้จัดทีเดียวแล้วคัดสองจังหวัด
ครับ
เจ้า รูปแบบก๋านแข่งขัน เล่าหื้อฟังสักหน่อยนึ่งว่าก๋านตอบคำถามสารานุกรมไทย จัดแข่งจาใดเจ้า
เราแบ่งเป็นระดับนะคะ ก็จะมีระดับประถมปลาย ป.4 5 6 นะคะ แล้วก็มัธยมต้น ม.1 2 3 นะคะ โดยการแข่งขันเราก็จะมีการแข่งสี่ประเภทนะคะ ครับ จะมีการแข่งตอบคำถามสารานุกรมไทย แข่งที่สองก็จะเป็นเรื่องของบทกวี บทกลอนนะคะแข่งที่สามก็จะเป็นเรื่องของโครงงาน
ครับ
รายงานแข่งที่สี่ก็เป็นการประกวดวาดภาพสารานุกรมไทย
ครับ
สี่ประเภท
ก็คือมีการแข่งไม่ใช่แค่ตอบคำถามเท่านั้น แต่ว่ามีอย่างอื่น
ใช่ค่ะ
ทำตัวเองใช่ไหมครับอันนี้สอบถามเพิ่มเติมเลยครับว่าคำถามที่จะถามในการตอบคำถามสารานุกรมเนี่ย
ค่ะ
ก็คือมาจากทั้ง 43 เล่ม หรือว่าเฉพาะเล่มเป็นของปีนั้นนะครับ
มีการระบุเล่ม
ก็คือจะบอกว่าเล่มที่จะต้องใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างของปีนี้นะคะ คือการแข่งขันเนี่ยเขาก็จะระบุไว้อยู่แล้วว่าของต้องใช้เล่มไหนยังไงบ้างเนี่ยค่ะ
เจ้า
อย่างของตอบคำถามสารานุกรมก็คือ ม.ปลาย ก็คือถ้าเล่มใหญ่จะใช้เล่ม 34
ครับ
กับเล่ม 42 ใช้สองอัน คือเล่มใหญ่เนี่ย เล่มใหญ่สีน้ำเงินเนาะ ครับ เจ้า และการเล่มเล็กที่เป็นสีๆ เขาเรียกว่าฉบับเสริมการเรียนรู้
ครับ
ก็จะใช้สามเล่ม ก็คือเล่มที่ 3 เล่มที่ 8 เล่มที่ 14 สำหรับประถมศึกษาตอนปลาย
ครับ
เจ้า
ก็คือเหมือนว่าเฮาหื้อสโคปไว้ว่าให้ไปอ่านห้าเล่มนี้นะ
ครับ
แล้วฉันจะออกข้อสอบในนี่แหละ ห้าเล่ม
บ่กำหนดก่อเจ้า
กำหนด ต้องมีกำหนด เพราะว่าหนังสือมันเยอะมาก เจ้า
40 กว่าเล่ม
ใช่
เพราะว่าตี้อู้คือมีประสบการณ์ คือแม่เป๋นครูบรรณารักษ์ไง
ครับ
เพราะแม่เป๋นครูบรรณารักษ์อยู่ตี้โรงเรียนปัว เจ้า อยู่ตี้น่าน คือเฮาก็จะคลุกคลี เพราะว่าเปิ้นก็จะซ้อมละอ่อน
เจ้า
เปิ้นก็จะคัดเลือกละอ่อนมาแข่งแล้วต้องบอกว่าทีมคนตี้ไปแข่งอะ
ครับ
เก่งนะ
เจ้า
เขาจะต้องฮู้หมดเลยว่าเล่มนี้มีเรื่องอะหยังพ่อง ถึงขั้นซ้อมกั๋นเองเนี่ยสมมุติว่า
เหมือน
เอ้า อุ้ย ลอยกระทง อุ้ยก็จะฮู้ละ เล่ม 42 หน้า 68 อย่างนี้
แม่น
เหมือนเป๋นแฟนพันธุ์แท้
ใช่
ก็จะฮู้ลึกถึงขนาดนั้น
แบบนั้นเลยเหรอครับ
เจ้า ในก๋านซ้อมกั๋นเพราะมันบ่ใจ้ว่า
เจ้า
คือได้มันมีเวลาจ๋ำกัดไง
ใช่
เขานับเวลา
คือจะต้องเร็ว
คือเวลา เจ้า 1 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ในการแข่งขัน ซึ่งเป๋นข้อสอบแบบอ่านแล้วก็กากบาทเนี่ยค่ะ
อ๋อ เป๋นกากบาท
เจ้า ก็คือของประถมเนี่ยมี 80 ข้อ
ครับ
มัธยม 100 ข้อ แล้วก็มีกำหนดทุกการแข่งขันทุกประเภทนะคะเขาจะกำหนดหนังสือว่าจะต้องเป็นหนังสือเล่มไหน
ครับ
คือเขาจะได้รู้ทั้งหมด แล้วเราเอาข้อสอบในวันนั้น แล้วก็ไปทำข้อสอบ
เป๋นทีมมันก็เจ้า
เจ้า ของตอบคำถามนี่ก็คือทีมละสามคน
ทีมละ
สามคนเนี่ยตวยกั๋น
เจ้า สำหรับรอบแรกก็คือข้อสอบชุดเดียว
ครับ
ช่วยกันทำ
ครับ
ช่วยกันทำ ช่วยกันปรึกษาได้ ส่งคำตอบอันเดียว แต่พอระดับ พอชนะระดับจังหวัดเข้าสู่ระดับภาคเนี่ย เขาจะหื้อเป๋นข้อสอบคนละชุดเลย
ครับ
สามคนทีมเดียวกัน
รวมคะแนน
รวมคะแนน
ห้ามปรึกษา ห้ามคุยกัน ต่างคนต่างทำ เอาคะแนนมารวมกันหารสาม
เพราะมันจะต้อง
คะแนนสูงสุดสามอันดับถึงจะเข้าระดับประเทศเพื่อไปชิงถ้วยพระราชทาน แต่พอระดับประเทศชิงถ้วยพระราชทานก็คือว่า เราก็มีทั้งการสอบแบบเป๋นข้อสอบปรนัยเหมือนกั๋นเนาะ เจ้า ส่วนนึ่ง แล้วก็เป๋นสองรอบ รอบหนึ่ง รอบสองก็คือให้สอบแบบควิซ ก็คือถามตอบเนี่ยค่ะ ถามตอบ แต่ใช้วิธีการยกป้ายคำตอบ ไม่ให้พูดออกมา ถ้าใครแบบตอบผิดตกรอบไปเลย
โอ้
ไม่ หมายถึง
ตื่นเต้น
คือเขาหมายว่าให้คัดออก แล้วก็เอาคะแนนทั้งสองรอบเนี้ยมารวมกัน
ครับ
เจ้า
เจ้า คือมันมีค่อนข้าง กว่าจะคัดคนมาได้
ใช่
คือการที่จะได้ถ้วยพระราชทาน คือมันต้อง
มันต้องแบบนะ
คัดแล้วคัดอีก
คัดเลือก
นะคะ ต้องเก่งจริงๆ
ต้องบอกว่า
คือจะมาเป๋นทีมกั๋นแล้วแบบ
นี่ครูคนเดียวบ่ได้ บ่ได้
อ่านเล่มนี้เนอะ ฉันอ่านเล่มนี้เนอะ
บ่ได้
บ่ได้เลย
ทุกคนต้อง
เพราะว่าเดี๋ยวพอรอบลึกนี่ต้องของใครของมันคนละชุด
ใช่
ใช่
แล้วก็หารคะแนนกันนะครับ
ถูกต้อง โอ้โห เจ้า
แล้วเฮาก็จะแบบใจ๊ช่วงเนี้ยในก๋านบ่เข้าแถว
อุ๊ย อันนี้ประสบการณ์ตรง
ในก๋านไปเตรียม
ลูกคุณครูบรรณารักษ์นะครับ
ในก๋านไปเตรียมแบบ เตรียมสอบยังไง แต่มันต้องใจ๊เวลา ความตั้งใจ๋ แล้วก็ก๋านฝึกฝนแต๊ๆ มันถึงจะตอบได้จริงๆ นะ
ฟังแล้วก็คือ สมมุติว่าบอกว่าห้าเล่มก็คือเล่มเท่านี้นะครับ เล่มเท่านี้ ห้าเล่มนะครับ
อันนี้เป็นเล่มใหญ่สองเล่ม
อันนี้สองเล่ม แล้วก็นี่สามเล่ม
เจ้า
บ่น้อยนะครับ แต่ว่า
แม่น
คนตี้ไปได้ถ้วยรางวัลพระราชทานเนี่ยก็คือมือหนึ่งแต๊ๆ
ก็ต้องหื้อเปิ้น
นะครับ
เพราะว่าตั้งอกตั้งใจ๋
เจ้า
อ๋อ สุดยอดเลย
ครับ ตะกี้อู้เถิงก๋านแข่งตอบคำถามแล้ว มีก๋านแข่งอย่างอื่นตี้ตะกี้อู้เถิงก็คือวาดภาพ
เจ้า
นั่นแหละครับ อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยว่าวาดภาพนี่คืออย่างไรครับ เป๋นเอาข้อมูลตังในเล่มมาวาดก็ว่าอย่างไรอะครับ
จะมีหัวข้อค่ะ
ครับ
หัวข้อกำหนด อย่างปีที่แล้วเราเป็นหัวข้ออะไรนะ ผลไม้
ใช่ ก็คือเขาจะกำหนดหนังสือให้อ่านเหมือนกันเนี่ย เจ้า ค่ะ ว่าวาดภาพจะใช้หนังสือเล่มไหนบ้าง ก็คือไปอ่านหนังสือ <coughs> เล่มนั้นเนี่ยเจ้า แล้วก็พอถึงเวลาคือวันงานก็คือเราจะเตรียมกระดาษหื้อหมดเลย
ครับ
ให้เตรียมสีมาอย่างเดียว ซึ่งกติกาปีนี้คือใช้สีอะไรก็ได้ ยกเว้น <coughs> ห้ามใช้สีที่มันพ่นเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ไม่จำกัดความคิดสร้างสรรค์ทำได้หมด แต่กระดาษของเราเตรียมให้จะวาดแนวตั้งแนวนอนได้หมด
เจ้า หื้ออยู่ในขนาดกระดาษตี้เฮาเตรียม
เจ้า ก็คือเฮามีหนังสือกำหนดหื้อ แล้วคุณจะเลือกวาดยังไงก็ได้ตามในนั้น ตามหัวข้อที่เฮาจะแจ้งในวันนั้นเจ้า
เจ้า โอ้ย กิจกรรมน่าสนใจ๋ทั้งนั้นเนาะ อู้เถิงเฮาจัดก๋านแข่งขันวันไหนตี้ไหนจาใดเจ้า
ค่ะ ตอนนี้เนาะ ระดับจังหวัดนะคะ ค่ะ แข่งวันพร้อมกันทั่วประเทศนะเจ้า ครับ วันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายนนะคะ
เสาร์ที่ 18
เจ้า แล้วก็ของ
สนาม
สนามเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน
ครับ
ค่ะ
แข่งที่โรงเรียนวชิรวิทย์ แผนกมัธยมเนี่ยค่ะ ครับ ที่เชียงใหม่เฮาเนาะ แล้วก็ถ้าผู้ชนะเข้าระดับภาคนะคะ ระดับภาคของเราเนี่ย ของภาค 310A1 เชียงใหม่ก็เป็นสนาม 2 สนาม 1 ก็คืออยู่ที่กรุงเทพฯเนาะ
ครับ
เจ้า
สนาม 2 ก็จะมีแข่งหกจังหวัด หกจังหวัดที่เข้ามาก็มี <coughs> แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ อะไรนะ <coughs> ขออภัยค่ะแม่ฮ่องสอน
เจ้า
เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง
ค่ะ
ตาก แล้วก็กำแพงเพชร
ครับ
มาแข่งรวมกันที่นี่หมดเลย
คือเฮาจะย่อยเฉพาะของเฮาก่อน
เจ้า
เจียงใหม่แม่ฮ่องสอนก่อนละ แล้วพอคัดเลือกเฮาก็เป๋นสนามตี้จะแบบ
สนามรวม
เจ้า
สนามรวมแหมกำ
ค่ะ รวมระดับภาคก็แข่งวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม
เจ้า
แล้วพอแข่งพร้อมกันทั่วประเทศหมดเลยนะคะ
ครับ
พอระดับภาคแข่ง 16 ธันวาคมเสร็จแล้วได้ผู้ชนะเข้ารอบสามคนอะไรเงี้ยแต่ละประเภทแล้วก็เข้าไปแข่งระดับประเทศ
ครับ ครับ
พร้อมกัน คือระดับประเทศได้แข่งวันที่เสาร์ที่ 13 มกราคม
13 มกราคม
เจ้า อันนี้คือชิงถ้วยพระราชทาน แข่งเสร็จรับถ้วยพระราชทานเลยค่ะ
เชียงใหม่เราก็เคยมีหลายโรงเรียนนะคะ
ครับ ที่ได้รางวัล
ใช่ค่ะ
อ๋อ ที่ไปคว้ารางวัลมา
ใช่ อย่างปีล่าสุดปีที่ผ่านมาค่ะ เราได้มาถ้วยพระราชทานมาสองถ้วย
ครับ
อ๋อ
ก็คือได้จากการประกวดวาดภาพนะคะ ระดับประถม
ครับ
โรงเรียนสารสาสน์วิเทศเชียงใหม่
ครับ
แล้วก็มีการแข่งขันรายงานการศึกษาค่ะ ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ไทยรัฐวิทยา 12 บ้านเอกที่อยู่แม่อาย
ครับ
เจ้า
เจ้า แต่ไทยรัฐนี่ได้มา 2 ปีซ้อนเลยเจ้า
โอ้
เก่งมาก
เนาะ เปิ้นเป๋นงานใหญ่เนาะ เปิ้นจัดกั๋นมาโดยตลอดจะอี้เลย บรรยากาศ
เนี่ยเจ้า บรรยากาศตี้รับรางวัลเนี่ยค่ะ
เฮาก็จะ โอ้
นี่ที่ระดับประเทศ
คนนักขนาดนะครับ
ใช่ นี่คัดแล้วนะคะ
หลักพันนะคะ
นี่คือหมายถึงรอบ
เพราะว่าหนึ่ง
ประเทศ
ประเทศเจ้า รอบชิงถ้วยพระราชทานเจ้า
โอ้ ณ ต๋อนนี้เปิดฮับสมัครอยู่ก่อเจ้า
เปิดค่ะ คือตอนนี้เราขยายเวลารับสมัครนะคะไปจนถึง
เจ้า
15 ตุลาคม
ครับ
เจ้า
นี้นะคะ โดยปีนี้เราเน้นการสมัครผ่านระบบออนไลน์นะคะ
ครับ
เจ้า
ซึ่งมีความสะดวกสบายมากขึ้น แค่สแกน QR code นะคะ
นะครับ
ค่ะ แล้วหรือว่าสแกน LINE Open Chat นะคะ
ครับ
ก็จะสามารถดาวน์โหลด กติกา เกณฑ์การแข่งขันต่างๆ นะคะ ใบสมัคร
ครับ
ค่ะ
เจ้า
ก็สามารถเข้าไปกรอกออนไลน์ได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่าง LINE Open Chat มีแอดมินตลอดเวลา
ครับ
สงสัยตรงไหนยังได้สอบถามได้ตลอดเลยเจ้า
แบ่งละอ่อนน้อยสุดนี่คือระดับไหนก่อเจ้า ประถม
ประถม
แล้วก็มัธยม
ค่ะ
ต้นปลายนี่แยกก่อเจ้า
แยกค่ะ
อ๋อ
เป็นประถมศึกษาตอนปลาย
ครับ
ปลาย แล้วก็ ม.ต้น
แล้วก็มัธยมศึกษาตอนต้น มีแค่สองระดับ
เฮาขอหื้อเปิ้นเปิดประชาชนบ่ ได้ก่อ
คิดว่า กึ๊ดอยู่ว่า เอ๊ะ จะไปแข่งกับเขา
บ่ได้ เฮาจะไปโละอ่านจากตี้ไหน
ได้ก่ะ มันต้องสู้ก่ะ มันได้ก่ะเนี่ย
เปิ้นหื้อละอ่อนส่งเสริมในเรื่องของก๋านอ่าน
นะครับ
เจ้า
หลังจากตี้เฮามีก๋านจัดก๋านแข่งขันมาเนี่ย มันก็เยียะหื้อเฮาฮู้สึกว่าน้องๆ ได้อ่านสารานุกรมนักขึ้นก่อเจ้า
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นการส่งเสริมการอ่าน แล้วก็เพิ่มทักษะในด้านต่างๆ
ครับ
อะนะคะ คือหนังสือจะข้อมูล เนื้อหามันจะทันต่อช่วงยุคสมัย เพราะฉะนั้นเป็นหนังสือที่ดีมากสำหรับเยาวชน
ครับ
ค่ะ
นี่เลย นี่เลย คุณผู้ชม เปิ้นมีอยู่ 43 เล่มแล้ว ถามถึงอันทางไลออนหน้อยเจ้าว่า เฮาได้ดูแลในเรื่องนี้อยู่แล้ว เรื่องของก๋านจัดพิมพ์ เฮาพิมพ์ออกมาเป๋นปันกว่า
หมื่น
เป๋นหมื่นเล่ม
ครับ
ในแต่ละครั้ง แล้วก๋านตี้เฮาจะส่งไปต๋ามโรงเรียนต่างๆ เฮาส่งไปจาใดเจ้า
หนังสือเนี่ยจัดพิมพ์เพื่อจำหน่าย ก็จะมีบางส่วนที่นำทูลถวาย แล้วก็มีการแจกพระราชทานไปยังโรงเรียนห่างไกล
ครับ
นะคะ นอกจากนั้นโรงเรียนที่ต้องการจัดซื้อนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อทางไปรษณีย์ได้นะคะ
ครับ อันนี้บุคคลทั่วไปก็สามารถสั่งซื้อทางไปรษณีย์ได้เหมือนกันไหมครับ
ได้ค่ะ
ซื้อได้ ซื้อได้
ได้เจ้า อย่างเชียงใหม่เฮา
อุ้ย ตั๋วจะซื้อเลยก็ได้
สุริวงศ์บุ๊กเซ็นเตอร์ก็ไปซื้อได้
อันนี้เล่มละ 80 บาทก็คุ้มค่าขนาดนะครับเนี่ย
ได้
เล่มใหญ่
ก็เอาไปไว้หื้อลูกอ่านอย่างเงี้ย
ยังบ่มีเตื้อนะครับ อ่านคนเดียวก่อนนะครับ แต่หลายคนถามว่าความรู้ตังในเนี่ย มันจะเป๋นเรื่องของภาษาสังคมอย่างเดียวก่อ บ่ใจ้นะครับ อันนี้ผมเปิดมาเนี่ยเจอเรื่องเซลล์เรื่องอะหยัง
ทุก
ก็คือมีกู้อย่าง เจ้า บ่จ๋ำกัดองค์ความรู้นะครับเนาะ
แล้วบ่ใจ้เฉพาะในไทย เป๋นข้อมูลต่างประเทศ เป๋นข้อมูลทั่วโลกทั้งหมด อะหยังตี้แบบว่าทันสมัยอะ อยู่ในนี้หมดเลยเห็นเล่มจาอี้ทางก๋าน
เจ้า
แต่เรื่องตังในอะ
โอ้ ตังในสุดยอดมากครับ
ที่สำคัญคือพิมพ์สี
พิมพ์สี
กระดาษอาร์ตนะครับ
เป๋นสิ่งตี้ละอ่อน
เหมาะครับ
ในโรงเรียนเนี่ยรอคอย และครูบรรณรักษ์ก็คือ
รอคอยเหมือนกัน
เราได้มาหนึ่งเล่ม เราต้องสั่ง
ครูบรรณรักษ์ก็รอคอยเหมือนกัน
แต่ว่าอย่าเอาไปเก็บไว้นะคะ
ต้องอ่านนะครับ ต้องอ่านนะครับ
เพราะเราอยากส่งเสริมให้คนรักการอ่านเนาะ
ครับ
เจ้า อู้เถิงต๋อนนี้มีคนสมัครกับเฮานักแล้วหรือยังเจ้า
ต๋อนนี้ก็คือมีประมาณนึ่งค่ะ แต่ว่าก็อยากจะเปิดโอกาสหื้อ คือทุกโรงเรียน คือคนที่สนใจ โรงเรียนที่สนใจสมัครเข้ามาเยอะๆ
ครับ
อย่างน้อยก็ได้ทดสอบความรู้ความสามารถ และที่สำคัญทุกโรงเรียนที่เข้ามาเนี่ยเจ้า เฮาจะมีเกียรติบัตร
ครับ
ค่ะ เกียรติบัตรเพื่อเป็นแบบผลงานตัวเองว่าได้เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ และที่สำคัญคือโรงเรียนที่ได้รับรางวัลเนี่ย เฮาก็จะมีหนังสือสารานุกรมแจกตวยอะเจ้า
ครับ
เจ้า แต่สำหรับระดับจังหวัดนี่เราก็แจกหนังสือสารานุกรมเหมือนกันนะคะคือน้องเอาไปเก็บไว้เพิ่มพูนความรู้ส่วนตัวทั้งโรงเรียนก็ได้ด้วยอะค่ะ
ใช่
ครับ โฮงเฮียนนึ่งนี่สามารถส่งได้กี่ทีมครับ ในระดับเดียวกันเนี่ย สามารถส่งกี่ทีมก็ได้หรือว่าจำกัดทีมอะครับ
ได้แค่หนึ่งทีมเจ้า
ได้แค่หนึ่งทีมต่อโรงเรียน
มีสองการแข่งขันสองระดับ หนึ่งโรงเรียนก็คือส่งได้แค่สองระดับแค่นี้
อ๋อ
ทีมเดียวเท่านั้นเนี่ย
ทีมเดียวเท่านั้น คัดตังในตวย
บางโรงเรียนเปิ้นคัดแข่งกั๋นในโรงเรียนก่อน
ครับ
แม่นๆ
แล้วเอาลำดับหนึ่งของโรงเรียนมาแข่งกับเราอะค่ะ
คัดตี้โรงเรียนน่ะ
แม่น
ยากเหลือมาแข่งนี่แหมกำนะ
โอ้โห สุดยอดนะครับ
ก็จะหาคนตี้เป๋นหน้าเป๋นต๋า คือโรงเรียนน่ะ
สุดยอด แต่ว่าพอฟังวิธีการแข่งขันตี้เป๋นข้อสอบแบบกา แบบให้ข้อมูล แล้วก็มีแบบยกป้ายคำถามตวย อันนี้อยากฮู้ว่าเฮาจะมีโอกาสได้เข้าไปผ่อก๋านแข่งขันแบบยกป้ายอย่างนี้ก่อครับเป๋นไปได้ก่อ
อ๋อ อันนี้เปิ้นเปิดโอกาสหื้อประชาชนหรือใครเข้าไปดูได้เจ้า คือต้องไปดูระดับประเทศที่
ก็คือการแข่งขันรอบสุดท้ายแม่นเหรอครับ
แม่นแม่น แม่น
แต่อย่างตี้จัดตี้เจียงใหม่บ้านเฮานี่คือเฮาก็บ่ได้เข้าไปดูในก๋านแข่งขันแม่นก่อเจ้า
อ๋อ ถ้าก๋านแข่งขันนี่คือตอน
รอบคัดเลือก
ไปสังเกตการณ์ได้ แต่ว่าช่วงที่สอบเนี่ยคือน้องเด็กต้องใช้สมาธิ และต้องกั๋นบ่หื้อผู้ปกครอง บ่หื้อคุณครู ห้ามใครเข้าไปใกล้เด็ดขาดเนี่ยเจ้า
โอ้ย
เดี๋ยวจะลักบอกข้อสอบอีกบ่ได้
ครับ
เดี๋ยวน้องก็จะวอกแวกเนี่ย บ่ตันนะ หยังก็หีบกดดันกั๋นไปหมด
สองเล่ม สามเล่ม โอ้โห นะครับ
ต้องมีสมาธิ
อย่างรอบแรกเด็กๆ ก็ปรึกษากันได้ว่าคำตอบจะได้ แต่รอบสองนี่คือ ห้ามปรึกษา ห้ามคุย ต่างคนต่างทำ แม่นเจ้า
เจ้า หื้อคุณภาวินีย้ำแหมกำว่าก๋านแข่งขันในเตื้อนี้เฮามีแข่งขันอะหยังจะใดกั๋นพ่อง ย้ำประชาสัมพันธ์กำเจ้า
ค่ะ ก็คือเล่มที่จะแข่งในรอบนี้นะคะ เป็นเล่มที่ 43 นะคะ แบ่งการแข่งขันเป็นสองระดับนะคะ ระดับประถมปลายและมัธยมต้นนะคะ แบ่งการแข่งขันเป็นประเภทสารานุกรมถามตอบนะคะ สารานุกรมวาดภาพ และอย่างที่สามก็คือเรื่องโครงงานรายงาน เรื่องที่สี่ก็คือการวาดภาพ วาดภาพ บทกวีค่ะ บทกวีนะคะ สี่ประเภทนะคะ ซึ่งตอนนี้สามารถสมัครนะคะ ผ่าน LINE Open Chat นะคะ
ครับ
แล้วก็คุณครูก็ช่วยๆ กันติวลูกศิษย์นะคะ สำหรับให้เกิดความพร้อม เพราะว่าเราอยากจะให้ฐานคะแนน
ครับ
ความรู้อันนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ว่าชนะนะคะ การชนะมันจะต้องมีเกณฑ์
เจ้า
ของคะแนน
ครับ
คะแนนสูงๆ นะคะ
เจ้า
จะได้ชี้วัดได้ว่าเด็กๆ เนี่ยได้อ่านหนังสือจริงๆ ได้ความรู้จริงๆ นะคะ ค่ะ
เขาจะหลับต๋าแล้วเห็นหมดเลย ว่ามันอยู่ในเล่มไหน หน้าไหนอี้เลยนะ
นึกออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เป็นภาพขึ้นมาเลย
ใช่
พิธีกรเคยแข่งหรือเปล่าคะ
อันนี้ต้องอยู่ในระดับประเทศหรือยัง นี่ต้องถามอีกนะครับ
เราไม่อยากจะโชว์เลย เอ้ย บ่ใจ้ อู้เล่น บ่เกย
ตายแล้ว
บ่เกยเจ้า
นะครับ
ถามแหมสักหน่อยทางด้านของคุณอุไรวรรณ ประชาสัมพันธ์ผู้ชมหน่อยว่า ถ้าอยากจะฮู้ติดตามข้อมูลข่าวสาร ภารกิจกิจกรร ของทางไลออน ติดต่อได้ช่องทางไหนจะใดพ่องเจ้า
เจ้า คือต๋อนเนี้ยถ้าอยากว่าสโมสรไลออนเราอะมีทั่วประเทศนะคะ ถ้าใครอยากจะได้ข้อมูลอะไรก็ตามเนี่ย สามารถเข้าไปสอบถามสมาชิกไลออนได้เลย เพราะเรามีอยู่ทุกจังหวัดนี่นะคะ และกะที่สำคัญก็คือ ถ้าหากว่าไม่รู้จะทำยังไงอะ เข้าไปเสิร์ชใน Google ก็ได้ค่ะ ว่าสโมสรไลออน คือจะขึ้นข้อมูลสโมสรไลออนภาครวม 310 ประเทศไทย เข้าไปสอบถามได้ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือวันที่ 7 ตุลาคมนะคะ เราจะมีการจัดกิจกรรมไลออนสากลบริการ
ครับ
ถ้าใครไม่รู้ว่าไลออนทำอะไร แวะไปเที่ยวได้ที่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ตั้งแต่ 8 โมงเป็นต้นไป เราจะมีบริการนวดแผนไทย ตัดผมฟรี มีการ แล้วก็ภายในงานคือจะมีการมอบทุนการศึกษา มอบจักรยานให้เด็กเนี่ยค่ะ แล้วก็มอบถุงยังชีพให้ชุมชนประมาณ 200 กว่าถุง 250 ถุง
นะครับ
เจ้า ยังไงเรียนเชิญนะเจ้า ไปสอบถามข้อมูลต่างๆ หรืออยากจะไปถามเรื่องสารานุกรมเรื่องใดๆ เรายินดีหื้อข้อมูลนะเจ้า
ครับ
เจ้า
โอ้ สโมสรไลออนนี่มีกิจกรรมดีๆ
เปิ้นมีพันธกิจ มีภารกิจเยอะตี้เยียะหื้อหมู่เฮา เยียะหื้อกับสังคมมาโดยตลอดอยู่แล้ว
ครับ
เนาะ
เนาะ ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับ ใผตี้สนใจเรื่องกิจกรรมต่างๆ ติดต่อได้ที่สโมสรไลออนได้เลย รวมถึงการตอบคำถามสารานุกรมเนาะ ของปีนี้ตวยนะครับ
เจ้า ยังไงสมัครเข้ามากั๋นเยอะๆ นะเจ้า
ได้เจ้า เพื่อจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์น้องๆ ตี้เป๋นตั๋วแทนน่ะ
เนาะ จะได้บางเตื้อเขา
วิธีการซ้อมเนี่ย
เราเปิดหนังสือถามสดๆ ในรายการ
ได้เลย
เผื่อโอกาสหน้าจะได้เอาน้องที่ได้ถ้วยพระราชทานมาสัมภาษณ์
เนาะ ได้มาอู้ตวยกั๋นนะเจ้า วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านตี้มาอู้ในรายการเฮาเจ้า ขอบคุณเจ้า
ค่ะ
คุณผู้ชมเจ้า เดี๋ยวเฮายั้งกั๋นกำเดียว ช่วงหน้าปิ๊กมาช่วงสุดท้ายเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ